สวัสดีครับ กลับมาพบกับโปรแกรมใช้งานง่ายๆด้วย Excel กันนะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สาม นะครับ จากตอนที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นการให้ user form นะครับขึ้นมาโดยที่ไม่มี Excel นะครับ อันนี้ก็จะเป็น user form ที่เราดีไซน์ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นหน้าจอเข้าสู่ระบบ จากตอนที่แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มเติมให้ในส่วนของการที่เราไปกดปุ่มปิดตัวนี้นะครับ จะทำให้ Excel มันค้าง ไม่สามารถที่จะรันขึ้นมาได้นะครับ วิธีการแก้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้นะครับหลังจากที่เราเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะเป็นแบบฟอร์มของ Excel นะครับ เดี๋ยวเราไปที่โหมด Developer นะครับ ในส่วนนี้นะครับ User Form ในกรณีที่เราเปิด Excel ขึ้นมานะครับ แล้วไปกดปุ่มปิดเลยนะครับ มันจะทำให้ Excel ค้างแล้วในเข้ามาในครั้งต่อไปมันทำให้เข้าได้เลย เดี๋ยวเรามาทำวิธีการแก้นะครับ วิธีการแก้เราก็ไปที่ส่วนของโค้ดนะครับ โปรแกรมเราจะเพิ่มตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับกำหนดให้เป็น boolean นะครับ ตัวแปรตัวนี้นะครับ เราเปิดฟอร์มขึ้นมานะครับ ก็เป็น user form initialize นะครับ ตัวนี้ โดยการเลือกตรงนี้ user form เสร็จแล้วก็ไปเลือกตัวนี้นะครับกำหนดตัวแปรที่เราประกาศขึ้นมาให้เป็น false นะครับ เมื่อฟอร์มโหลดขึ้นมานะครับ ตัวแปรตัวนี้เป็น false แล้วนะครับ ถ้าเราทำการปิดฟอร์มลงไปนะครับ ก็ให้เลือก user form อันนี้นะครับ ถ้าเราทำการ terminate หรือปิดฟอร์มไปนะครับ เราก็จะใส่โค้ดในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาโค้ดมาให้ดูเลยนะครับในส่วนนี้นะครับก็คือถ้าตัวนี้นะครับเป็น false หรือหรือเป็นถ้าไม่เป็นจริงอะครับ ถ้าไม่เป็นจริงให้แอปพลิเคชันปิดตัวไปนะครับ แต่ถ้าเป็นจริงนะครับ ก็จะปิดฟอร์มแล้วก็ให้ฟอร์ม Excel ขึ้นมานะครับ เป็น Excel ส่วนตรงนี้นะครับ ก็เพิ่มในส่วนของการล็อกอินกำหนดให้เป็น true นะครับ ในโค้ดคราวที่แล้วนะครับ มีส่วนหนึ่งที่ผมต้องเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือหลังจากที่เราใช้ record set นะครับ เราต้องมีการปิด record set นะครับ โค้ดตรงนี้เราต้องเพิ่มไว้นะครับ เพื่อให้คืน memory ของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับเรามาเพิ่มในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับว่าที่เราเพิ่มเติมในส่วนของโค้ดโปรแกรมเข้าไปนะครับ จะทำงานได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เราเซฟไว้นะครับ แล้วก็ปิดไป เราลองรันโปรแกรมอีกทีนะครับ ในกรณีที่เราปิดตัวนี้นะครับตัวนี้ครับมันก็จะทำให้เมื่อกี้มันหายไปนะครับ โดยปกติแล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้เป็นอันหนึ่ง ถ้าเราไม่เคลียร์ตรงนี้ มันทำให้เราเข้าโดยดับเบิลคลิกเข้าไปซ้ำได้นะครับ แล้วก็เข้าสู่ตัว Excel ได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เราจะเพิ่มเราจะเพิ่ม Table ลูกค้านะครับ หรือ Customer นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ไปเพิ่มที่ชีตตัวนี้นะครับ ตั้งชื่อชีตเป็น Customer นะครับ ที บี Customer เสร็จแล้วกำหนดคอลัมน์หัวคอลัมน์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น Customer ไอ ดี ผมเพิ่มไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วทำการเปลี่ยนให้เป็น table นะครับ ก็ไปที่ insert table กำหนดตรงนี้นะครับ ทั้งหมดกำหนดให้เป็น text นะครับ รูปแบบของ text format แล้วก็ตรงนี้นะครับอย่าลืมตรงนี้ตรงนี้นะครับ ตั้งให้เหมือนตรงนี้เลย เราก็จะได้ตรง table ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเขียนโค้ดในการสร้างฟอร์ม add ข้อมูลเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับหลังจากที่เราดีไซน์ table ของการเก็บข้อมูลแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปดีไซน์หน้าจอในการบันทึกข้อมูลนะครับ เราก็มาที่โหมด developer เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็เพิ่ม user form เดี๋ยวเรามาดีไซน์ เดี๋ยวเรามาดีไซน์หน้าจอในการบันทึกข้อมูลนะครับ ตรงนี้เราตั้งชื่อไว้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ดีไซน์หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอก็จะมีการบันทึกข้อมูลนะครับ รหัสลูกค้านี้ผมจะให้เป็น auto run ขึ้นมานะครับ ส่วนชื่อนามสกุลก็ใส่ เสร็จแล้วก็ช่องทางติดต่อนะครับ ปุ่มบันทึกยกเลิก ปุ่มตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นปิดหน้าจอลงไปนะครับ ตัว control ต่างๆนะครับ แนะนำว่าให้ตั้งชื่อนะครับ ให้เราตั้งชื่อไว้นะครับ เดี๋ยวตรงรหัสนะครับ เปลี่ยนสีให้เป็น สีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้ล็อกไม่ให้มีการแก้ไขได้นะครับ เราลอง run ฟอร์มขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราคีย์ไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ หลักการก็คือเมื่อเราเปิดฟอร์มนี้ขึ้นมานะครับ เลขรหัสตรงนี้จะ run ขึ้นมานะครับ วิธีการนะครับ เราก็ต้องไป select ข้อมูลจาก table table customer นะครับอ่าก็คือฟอร์มนี้นะครับ user form โหลดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น activate เราก็จะทำการดึงข้อมูลนะครับ ก็ใช้ตัวเดิมนะครับ ประกาศให้เป็น new ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ผมใช้วิธีการผมใช้วิธี เอส คิว แอล นะครับ ในการ select เพื่อนๆอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับ table ตรงนี้นะครับ ต้องใส่ตัวนี้ไว้เสมอนะครับ ชื่อตรงนี้ เราจะทำการเค้าข้อมูลนะครับของ table นี้เมื่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เอส คิว แอล ก็คือถ้าตรงนี้เป็น null นะครับ ให้เป็น space นะครับ ไม่มีไม่มีข้อมูล ตรงนี้นะครับมันจะเค้าออกมาได้เสมอนะครับ ก็คือถ้าไม่มีข้อมูลก็จะเป็นศูนย์อยู่แล้ว ให้เรากำหนดเป็น หนึ่ง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือ customer นะครับกำหนด value เป็นผมใช้วิธีนี้เลยนะครับกำหนด format อันนี้นะครับ ถ้ามันออกมาเป็นศูนย์ก็ให้บวกเป็น หนึ่ง แต่ถ้าเกิดไม่ถ้าไม่เป็นศูนย์ก็คือเขาข้อมูลได้ก็จะบวกเป็นหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วทำการปิด record set เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ก็ run run หน้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลอง run โปรแกรมดูนะครับอ่ะตอนนี้ยังมี bug อยู่นะครับ ก็มาดู bug ตัว bug ก็น่าจะประมาณตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องเป็น customer ไอ ดี เดี๋ยวเราลองอีกทีหนึ่งนะครับอ่าจะเห็นว่าตัวนี้เลขขึ้นมานะครับ ไม่มีข้อมูลมันก็จะขึ้นมาเป็น ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง พอ user form ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็พร้อมใช้งานเราก็กำหนดให้เป็นกำหนดให้ cursor มันมาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือใส่ชื่อแล้วก็บันทึกได้เลย เดี๋ยวเราไปกำหนดเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้นะครับ ลองอีกทีหนึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็น cursor ให้มันกระพริบตรงนี้ พร้อมที่จะบันทึกข้อมูลได้เลย ทีนี้ผมจะประยุกต์การใช้งานนะครับ จากตัวโปรแกรมต่างๆนะครับ จากที่เคยสอนไว้นะครับ ก็คือให้ตรงนี้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ พร้อมพิมพ์ภาษาไทยได้เลย เดี๋ยวเราไปเอาโค้ดของเก่ามานะครับสำหรับโค้ดของที่เราเขียนไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไป Copy จากตัวนี้นะครับอันนี้นะครับโค้ดตัวนี้เราก็จะไปเพิ่มโมดูล วางตรงนี้เลยนะครับโค้ดเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับ เราก็จะเรียกใช้งานฟังก์ชันนะครับ เราไปดูตัวอย่างที่เราทำมาไว้นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยนะครับ ก็ใช้โค้ดตัวนี้นะครับ หนึ่งศูนย์ห้าสี่ เดี๋ยวเราลองรันโปรแกรมดูนะครับจะเห็นว่าตรงนี้เป็นภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนดูอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ พอรันโปรแกรมขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นภาษาไทยนะครับ เราก็สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้เลย ตรงช่องทางการติดต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้มันมีข้อมูลไปเลยนะครับ วิธีการเพิ่มนะครับ ก็ฟอร์มโหลดขึ้นมา ตรงนี้นะครับ ผมประกาศเป็นตัวแปรขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือเราจะเอาข้อมูลใส่ใน combo box นะครับทำการเคลียร์ก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไป เดี๋ยวเราลองรันดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามีข้อมูลเข้ามานะครับ ทีนี้นะครับเราได้ข้อมูลวิธีการกรอกเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการบันทึก เดี๋ยวเรามาดูวิธีการบันทึกกันนะครับ ให้ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ แล้วมาประกาศตัวแปรไว้นะครับ ตรงนี้นะครับประกาศเป็นตัว array ไว้นะครับ เรามีทั้งหมดกี่ field เราก็ใส่เข้าไป จากตรงนี้นะครับ เราจะมีทั้งหมด ห้า ห้า field นะครับ เราก็จะใส่เป็น array ห้า field เสร็จแล้วประกาศตัว collection ขึ้นมานะครับ วิธีการ insert ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ ก็คือเราประกาศเป็น array นะครับ แล้วก็เอาข้อมูลใส่ array array ตัวแรกนะครับ มีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ อันสุดท้ายเป็นสถานะนะครับ ให้เป็นตัว A ไว้นะครับ คือ active ไว้ เสร็จแล้ว add array เข้า collection นะครับ ทีนี้เราก็ต้องเพิ่มโค้ดในส่วนของโมดูลนี้นะครับ เอส คิว แอล เราจะเพิ่มโมดูลที่เป็นการ insert นะครับ เดี๋ยวเราไปเอาโค้ดเก่ามาใช้งานนะครับ โค้ดเก่าตัวนี้นะครับ add to table นะครับเดี๋ยวเราไป copy มาเลยนะครับ เสร็จแล้วมาวางไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นฟังก์ชันในการ add ข้อมูลลง table นะครับ ก็จะมีการกำหนด worksheet table นะครับ แล้วก็ array แล้วทำการวน loop นะครับ ตัวนี้แต่ละ array แต่ละชุดแต่ละคอลัมน์ลงเข้าไปใน table นะครับเราได้ตัวนี้นะครับ เราก็ไปใช้งานได้เลย วิธีการใช้งานนะครับ ก็มาที่ตัวนี้นะครับทำการบันทึก เมื่อเราได้ข้อมูลที่เป็น collection แล้วนะครับ เราก็เรียกใช้งานตัวนี้นะครับ add to table นะครับ worksheet ที่เราจะทำการ add เข้าไปนะครับ ก็เป็น table ตัวนี้นะครับ เป็นชีตตัวนี้ในที่นี้เรายังไม่ได้กำหนดชื่อชีตนะครับ ตัวนี้นะครับชีตสามเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็นชีตสามเป็นชีตให้มันเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับชีตสามพอได้อย่างนี้นะครับ เราก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเป็น table ก็ชื่อเดียวกับชีตเลยนะครับ แล้วก็ array แล้วก็เป็น collection นะครับตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำการ add เสร็จแล้วนะครับ ให้ให้ทำการแจ้ง message นะครับ เสร็จแล้วนะครับทำการปิดฟอร์มนี้ไปนะครับ เสร็จแล้วใน sheet Excel นะครับ เราจะทำการดึงข้อมูลกลับมาโชว์ใน Worksheet ต่อไปนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราค่อยมาเขียนโค้ดต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราบันทึกข้อมูลได้หรือเปล่านะครับ เราก็จะทำการ run นะครับ แล้วเราก็เพิ่มข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราทำการบันทึก ก็จะเห็นว่าข้อมูลบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลทาง table นี้นะครับ บันทึกให้เรียบร้อย กดโอเค ฟอร์มนี้ก็จะปิดตัวเองไปนะครับ ข้อมูลตัวนี้มาเก็บใน table เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราเพิ่มทำการเพิ่มใหม่ ก็จะเห็นว่าข้อมูลตัวนี้จะ run ขึ้นมาเป็นเป็นเลข running นะครับรหัสลูกค้า ทำการบันทึกนะครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูลมาบันทึกตรงนี้นะครับทีนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะทำการให้ข้อมูลมาโชว์ใน Worksheet ที่เราจะทำเพิ่มเข้ามานะครับ เราจะทำการเพิ่ม ส่วนชีตตรงนี้จะเป็นชีตฐานข้อมูลนะครับ ส่วนชีตที่จะเพิ่มเป็นชีตการแสดงผล ตรงนี้เราก็เพิ่มเป็นชีตข้อมูลลูกค้า เดี๋ยวผมจะดีไซน์หน้าจอให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมดีไซน์หน้าจอเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็คือมีข้อมูลโชว์ขึ้นมา ชื่อช่องทางติดต่อ แล้วก็มี action ตรงนี้นะครับ ตรง action จะเป็นการกดปุ่มต่างๆนะครับ เมื่อทำการ pop up หน้า user form ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะดึงข้อมูลนะครับมาโชว์ในส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลยนะครับ ก็ไปที่ในส่วนของตัวนี้นะครับ worksheet ตัวนี้ worksheet ข้อมูลลูกค้า เมื่อ worksheet ข้อมูลลูกค้า active ขึ้นมานะครับ ก็จะทำการดึงข้อมูลเข้ามาโชว์ใน worksheet ก็ไปกำหนดเป็น worksheet activate นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผมจะกำหนดเป็น sub module ก็คือ load customer นะครับ เสร็จแล้วก็ประกาศตัวแปรเหมือนเดิมเป็น record set นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ เอส คิว แอล เหมือนเดิม select ข้อมูลมานะครับ ตรงนี้นะครับผมกำหนด status ให้เป็น A นะครับ ก็คือจะดึงข้อมูลที่เป็นสถานะเป็น A นะครับ เสร็จแล้วทำการวน loop นะครับ เข้าสู่ worksheet นะครับกำหนดตัวแปรขึ้นมานะครับ เป็น row นะครับ เราจะเริ่มต้น row ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็กำหนดไว้นะครับ ในที่นี้ผมกำหนดไว้เป็นที่ row ที่ เจ็ด นะครับ เริ่มจากตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็คือ range ที่เรากำหนดว่าจะให้ข้อมูลนะครับ ลงมาในช่วงไหนนะครับ field แรกนะครับ ผมกำหนดเป็น customer ไอ ดี กำหนดให้ลงตรงนี้นะครับคอลัมน์ B row ที่ เจ็ด คอลัมน์ B แล้วก็ row ที่ เจ็ด นะครับ ก็คือตัวนี้ ส่วนคอลัมน์อื่นนะครับ ก็ทำคล้ายกันเป็น C นะครับ แล้วก็ D แล้วทำการบวก row นะครับ ให้ไปทีละ หนึ่ง record set ต้องมีการ move เป็น next นะครับ ก็คือ record ถัดไปนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้นะครับ มันจะวน loop ไม่จบนะครับ หลังจากที่วน loop ครบแล้วนะครับ เราก็ทำการปิด record set อ่าเดี๋ยวเรามาเรียกใช้ตัว sub module นี้นะครับ ลองดูนะครับ เมื่อเราทำการ active sheet นี้นะครับ ตรงนี้อีกทีหนึ่งก็จะเห็นว่าข้อมูลมาตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะทำการเพิ่มปุ่มและทำการให้ข้อมูลมันโหลดเข้าตรงนี้ทันทีเลยนะครับทำการเพิ่มปุ่มในฟอร์มนะครับ ก็ไปที่โหมด Developer นะครับ แล้วก็ Insert ใช้ Form Control นะครับ เลือกตรง Button ตรงนี้นะครับตรงนี้ Cancel ไป ตั้งชื่อปุ่มนะครับ ตรงนี้เราจะตั้งชื่อปุ่มไว้ก่อนนะครับ เราต้องใส่ตัวตัวนี้นะครับ assign macro เราไปกำหนดที่ตัวนี้นะครับโมดูลเพิ่มโมดูลใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ ให้เป็นให้แยกกันไปเลยนะครับ เป็นเป็นโมดูลสำหรับ action ในการคลิกต่างๆนะครับ คลิกฟอร์มต่างๆนี้ผมก็จะเพิ่มเป็น sub module นะครับ เป็น add customer นะครับก็เรียกฟอร์มขึ้นมานะครับ ฟอร์ม add customer เรามาดูนะครับ เรา assign ตัวนี้นะครับ คลิกขวา assign macro เลือกเป็นตัวนี้นะครับ add customer คลิกกดโอเคกดตัวนี้นะครับ ก็จะมีฟอร์มขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะรันไปด้วย เราทำการเพิ่มนะครับทำการบันทึก อ่าตรงนี้นะครับ ฟอร์มมันหายไปแล้วนะครับ แต่ข้อมูลตรงนี้มันยังไม่มานะครับ วิธีการนะครับ เดี๋ยวเราไปเพิ่มตรงฟอร์มตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการบันทึกตรงนี้ให้เราทำการโหลด เราก็จะไปเรียก เราก็จะทำการเรียกนะครับชีตข้อมูลชีตข้อมูลลูกค้านะครับ แล้วก็เรียกเป็นโหลดชีตที่สี่นะครับโหลด customer ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูอีกทีหนึ่งนะครับทำการเพิ่มนะครับ กดบันทึก บันทึกทำการเรียบร้อยนะครับก็จะเห็นว่าข้อมูลโหลดขึ้นมาใหม่นะครับวิธีการนี้นะครับก็จะทำให้เราสามารถบันทึกข้อมูลเก็บลง table ต่างๆ แล้วก็มาโหลดข้อมูลเก็บไว้ในชีตข้อมูลโชว์ข้อมูลลูกค้านะครับ ตรงนี้ข้อมูลก็ยังลบได้แต่มันก็ไม่หายไปไหนนะครับ ตรงนี้ถ้าเรากลับมา ตรงนี้เดี๋ยวเพิ่มเติมอีกนิดนึง ตรงนี้นะครับ เราจะโหลดข้อมูลลูกค้านะครับ เราต้องเคลียร์ข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือเป็นการเคลียร์ข้อมูลจากตรงนี้นะครับ บี เจ็ด จนถึงคอลัมน์ E นะครับ ถึงร้อยตรงนี้นะครับ ก็คือมีการเคลียร์ข้อมูลก่อนทุกครั้ง แล้วก็โหลดเข้ามาใหม่ อันนี้จะเป็นเทคนิคนะครับในการสร้างฟอร์ม แล้วก็ออกแบบรูปแบบฟอร์มนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอถัดไปนะครับ ผมจะทำการทำปุ่ม action ตรงนี้นะครับ ให้มีปุ่มคล้ายๆกับตัวเดิมที่ผมเคยทำนะครับ ตรงนี้ตัว action ต่างๆนะครับ จะมีปุ่มตรงนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ